สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าขอเรื่องของวันนี้นะคะว่าเราไปทำอะไรมา ก็คือไปปุ๊บเนี่ย คุณแม่เขาจะให้ฝากเงิน ขึ้นไปก็คือไปชั้นสองก็คือไม่มีนะคะ ไปชั้นสี่เอ้ยชั้นสามค่ะ เราไปธนาคารนี่ ใน วันนี้ หนู หนูจะไม่หนูจะไม่ให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างแต่หนูจะให้ดูอย่างนี้ วันนี้หนูนะคะ ไป ฝากเงิน ห้าร้อยบาทนะคะ
เงินใครคะห้าร้อยเนี่ย
เงินหนูค่ะ ความจริงอ่ะ หนูอ่ะ เอาเอาไปหกร้อยสี่สิบบาท แล้วก็เงินช้อปปิ้งอีกหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ว่าแม่เขาให้ฝากแค่หกร้อยไง
ฝากแค่
หกร้อยเอ้ยห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
อืม อืมอืม
ขอโทษนะคะ ก็คือแล้วในบัญชีหนูมันก็มีอยู่ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยเดี๋ยวก่อนนะ ห้าร้อย ห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า จุดสี่สิบสตางค์ บวกไปอีกหนึ่งร้อยใช่ไหมทุกคนก็จะเป็นหกพันหนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้าสี่สิบสตางค์ แล้วคุณยายเขาอ่ะ ก็ให้เงินหนูมา ให้เงินหนูมาเท่าไหร่ให้เงินสี่พันก็จะมีเงินหนึ่ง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 หมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท จุดสี่สิบสตางค์ แล้วของน้าอบน้าอบเขาเอาเงินมาให้หนูสามพัน หนูก็จะเลยมีเงิน หนึ่งพัน สามเอ้ยหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท หนูเนี่ย ก็เลย เดินไปใช่ไหมเราเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะเรื่องวันนี้
อืม
แยกยังไม่เจ็บนะคะ หนูเนี่ย ก็เดินไป ใช่ไหมกำลังจะเดินไปร้านอื่นอ่ะมันผ่านร้านขายเครื่องดนตรี แบบ หลักๆมันจะเป็นกีตาร์แล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็มีอะคูเลเล่ แล้วก็เป็นแบบ ไม้ตีกลองอ่ะ แล้วก็จะมีเปียโน หนูก็เดินเข้าไปใช่ไหมทุกคน หนูอยากได้กีตาร์คุณแม่ก็เลยชี้ไป ราคาถูกมากสองพันหนึ่งสองพันบ้าง หนึ่งหนึ่งพันบ้างหนึ่งพันห้าสองพันห้า อะคูเลเล่ด้วยทุกคน วันนี้หนูได้จับอะคูเลเล่เดี๋ยวขึ้นภาพขึ้นภาพเลยขึ้นภาพเลยนะ ขึ้นภาพขึ้นภาพ อะคูเลเล่ หนูได้จับอะคูเลเล่ทุกคนมันเล่นยากมากเลย ใช่มันเล่นยากมาก แล้วหนูอ่ะก็เลยเดินไป ซื้อตุ๊กตากะว่าจะไปรับน้องตุ๊กตาตุ๊กตาที่มันจะเป็นแบบไม่ได้อยู่ใน Toy Story นะทุกคน มันจะเป็นแบบ สีสี nude nude อะสีประมาณตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนาะเนี่ยสีประมาณเนี้ย แต่เป็นลูกกระต่ายแล้วก็ปิดตาทุกคนแล้ว มันไม่มีอะมันหมดแล้วอะตอนนั้นอะคือหนูไปรอบแรกใช่ไหมมันมีแล้ว รอบที่สองหนูไปแล้วมันไม่มี หนูก็เลยได้คุณลอสโซ่กลับมา คุณหมีจอมก่อคุณลอสโซ่ มีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย